คนเราได้มาพบมาเจอมาเจอกันเนี่ย มันเกี่ยวกับวาสนา เหมือนเข็มนาฬิกาที่หมุนเวียนอยู่ในกระจกในกรอบของนาฬิกา ผ่านแล้วผ่านไปผ่านแล้วผ่านมาก็วนอยู่ที่เดิมนะ ชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลายนี่จึงเดินกันเป็นวงลี เกิด ตายตายเกิดเกิดตายตายเกิด ส่วนมากจะเป็นจะเป็นอย่างนั้น และในขณะที่มันตายและเกิดเกิดและตายเนี่ยไม่รู้ใคร ได้มาเจอมาเจอเกี่ยวข้องปองดองเป็นพี่เป็นน้องกันบ้างก็ไม่รู้จัก ในหลักของพระพุทธศาสนาท่านจึงตรัสบอกไว้ว่า สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่เนี่ย ไม่มีใครเลยที่จะไม่เคยเกิดเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นพี่เป็นน้องกัน โดยเหตุเนี้ย วันนี้เราจึงมาเจอเจอกันเพราะวาสนา ต่อเมื่อหมดวาสนาแล้วก็เหมือนเข็มนาฬิกาที่มันผ่านแปดโมงเก้าโมงก็เลยไปเรื่อย นะ พอหมดวาสนาแล้วแม้จะรื้อ จะดึงจะฉุดยังไงก็อยู่ด้วยกันไม่ได้นะ พออิ่มท้องแล้วก็ปัดก้นใครก้นมันกลับไปบ้านใครบ้านเราเนี่ยนี่คือความจริงที่มันปรากฏซ้ำแล้วซ้ำเล่า จะเป็นอย่างนั้น แต่เมื่อเรามีความดีได้มาเจอเจอกันได้มาร่วมรวมกันเรื่องกิจกรรมนะถือว่าเป็นเรื่องดี ทุกคนมีความกระตือรือร้นมีการจัดเตรียม สัมภาระสิ่งของข้าวปลาอาหารได้มาร่วมรวมกัน โดยที่ มีจิตใจกว้างขวางขึ้น ไม่ได้จำเพาะเจาะจงแก่ใครคนใดคนหนึ่ง คำว่าตอนให้นะ ไม่ได้เจาะจง แต่ตอนจะกลับเจาะจงสักหน่อยหนึ่งเนาะ <laughs> คิดถึงคนโน้นคนนี้นะ ธรรมดา บางที อาตมาก็ไม่ค่อยได้ออกงานเท่าไหร่แต่รู้สึกว่าทางพระเจ้าพระสงฆ์ ก็พัฒนาขึ้นเยอะ เมื่อก่อนไม่พัฒนาขนาดนี้ พอฉันข้าวอะไรเหลือหน่อยก็ขอถุงจากเจ้าอาวาส มีถุงบ่ครับ <laughs> ขอถุงเจ้าอาวาส พอได้ห่อกลับไป ทีนี้ครูบาอาจารย์เตรียมถุงไว้ให้เลย บางวัดพกใส่ย่ามมาด้วย นะ เหมือนคำโบราณที่บอกว่า บ้าน หลังหลบมันรั่ว มันก็หาที่อยู่ลำบาก แล้วนี่ขยายวงกว้างออกไปถึงบรรดาญาติโยมเราเนี่ย โยมรู้ไหมว่าเวลามันอยากได้อะไรขึ้นมาเนี่ย ต่อเมื่อมันมีความรู้สึกตากระทบ นึกว่ามันจะอร่อย กลิ่นกระทบ มันหอมยั่วยวนใจ คิดอยากได้ นั่งอยู่นี่ยังไม่อยากได้หรอกเนี่ย แต่เวลาลุกไปตักอาหารมันจะอยากได้ โน่นก็ดี นั่นก็ดี นี่ก็ดี นั่นก็ดี สภาวะการเกิดดับของจิตเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญโยม เมื่อมาแล้วเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าเราจะทำอย่างไร ปกติคนเราโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยนะ มันไม่ได้อยู่อย่างนี้ตลอด และก็ไม่ได้ร่วมกิจกรรมดีๆอย่างนี้ตลอด และการปฏิบัติของเราที่บอกว่าสั่งสมบารมีเนี่ยพัฒนาจากการทาน บริจาคปัจจุปัจจัย ไทยธรรม ทนุบำรุงพระพุทธศาสนาเนี่ย และจะทำอย่างไรถึงจะพัฒนาสภาวะความรู้สึกจิตใจของเราให้มันสูงขึ้นเป็นลำดับลำดับไปเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ เพราะฆราวาสญาติโยมเนี่ยเราทุกคนก็ทราบกันดี อาตมาก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาและก็เป็นพระ หรือบวชเลย ก็ถือเสียมถือตะกร้าถือสวิงวิ่งตาม พ่อตามแม่ ตามท้องไร่ท้องนารู้จักว่าภูมิลำเนาท้องถิ่นเราเนี่ยคงมีวิถีชีวิตไม่ต่างกันเป็นเรื่องธรรมดา และเมื่อเวลาเรามาเจอเจอคำสอนนี้การที่จะสลัดออกในสิ่งที่มันไม่รู้ว่ามันติดหนึบมากี่ภพกี่ชาติกี่วันกี่เดือนเกิดมาจำความได้ ก็เป็นอย่างนี้ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย เราจะทำอย่างไรที่เราเสียสละแบ่งปัน เครื่องไทยธรรมไทยทานตลอดจนถึงทนุบำรุงพระพุทธศาสนาในเรื่องการบริจาคทรัพย์สินเงินทอง เรื่องบำรุงเสนาสนะเราทำกันมาเยอะ เยอะมาก เยอะกว่าคนบางคนที่มีทรัพย์สินมากมายไม่สามารถที่จะทำอย่างเราได้ บางคนบางท่านเนี่ยอู้ของอร่อยอร่อยของดีๆต่างๆที่หามาเตรียม ที่จะมาร่วมกันที่วัดป่า ที่ท่านพระอาจารย์ท่าน มีนัด บอกกำหนดการว่า วันนี้เป็นวันรวมร่วมกันถึงศรัทธา ของบรรดาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาทุกทุกคนได้มาร่วมกัน ถวายให้กับพระเจ้าพระสงฆ์ แล้วทีนี้อีกหน่อยจบตรงนี้เราก็จะกลับไป เมื่อเราจะกลับไปเราก็ไปอยู่ตามปกติใครทำไร่ทำนาใครทำเย็บหงเย็บผ้าทำอะไรก็ทำไปบางคนดีหน่อยมีโอกาสได้มาบำเพ็ญในวันอุโบสถครั้งแล้วครั้งเล่า จะมีสักกี่คนเนาะที่จะรู้ว่าแท้ที่สุดแล้วเขาต้องการให้เรารู้อะไร เราจะทำอย่างไรถึงจะรู้ว่าสิ่งที่เป็นกุศลหรืออกุศลเกิดขึ้นในมโนจิตเรา สภาวะความรู้สึกอย่างนี้เมื่อกระทบแล้วมีความเดือดร้อนมีความไม่สบายใจเป็นทุกข์ขัดเคืองในจิตใจเรานั่นเป็นเรื่องไม่ดี เขาถึงบอกว่ากรุณาอย่าเลี้ยงกิเลสไว้ให้มันเกาะกินจิตใจเรา อะไรที่คิดไม่ดีอะไรที่ทำไม่ดี คนอื่นเขาก็ไม่ชอบเหมือนกัน เราก็ไม่ชอบ ในเรื่องไม่ดีทุกๆเรื่องเราก็ไม่ชอบ คนอื่นก็ไม่ต่างจากเรา เนี่ยบุญมันจะเกิดขึ้นตรงนี้ เมื่อเรารู้ว่าคนอื่นไม่ชอบเราก็ลดลง ใครจะลดไม่ลดเราไม่รู้แต่พอเราได้มาสัมผัสแล้วเราลดลง อะไรที่พอจะหักห้ามใจตนเองได้อะไรที่มันล่วงเกินไปครั้งก่อนเมื่อก่อนโน้น หรือเมื่อยังไม่เกิดขึ้นเอาง่ายๆวันนี้พอจบจากการฟังธรรมะศาสนพิธีเริ่มไปตามขั้นตอนจนถึงโต๊ะอาหารเนี่ยโยมนึกถึงคำพูดอาตมาว่าพระอาจารย์ท่านบอกว่าพยายามไม่คิดถึงใครให้คิดเรื่องใกล้ๆคิดถึงคนข้างหลังเนี่ยว่าเขาจะกินอะไรโยมมีโอกาสเยอะแยะอายุปูนเนี่ยอาตมาเชื่อได้เกินว่าเราได้รับรสชาติอาหารอันปาณีตรสชาติอาหารอันอร่อยไม่รู้กี่อย่างกี่อย่างนะนะเอ๊ะมันทำไมต้องอยากได้วันนี้มันของฟรีเลยคิดนะเออเนี่ยคิดทำไมถึงอยากได้วันนี้มันเคยไงอาตมาถึงบอกว่าเราเคยสัมผัสมามันเคยสมัยก่อนโน้นเราเคยรู้จักกับสนิทสนมกันกับวัดหนึ่งกับเจ้าอาวาสขอพูดถึงเรื่องนี้หน่อยหนึ่งไม่ได้พาดพิงหรือไม่ได้อวดอ้างไม่ได้อวดโอ้อะไรที่วัดก็มีหมาพอเป็นการมีงานผ้าป่ากฐินนี่เขาก็มีอาหารจานพิเศษไปถวายพระเป็นก๋วยเตี๋ยวบ้างเป็นต้มเนื้อบ้างต้มปลาบ้างถวายตักถวายองค์ละถ้วยละถ้วยไป ทีนี้มันเหลือเหลือถ้วยนู้นถ้วยนี้หน่อยนึงเราก็ในฐานะที่คุ้นเคยกันก็อยู่ ช่วยเก็บ สิ่งของ ให้เข้าที่เข้าทางก็กลับ เจ้าวาดในฐานะที่คุ้นเคยกันก็บอกว่าเออ อาจารย์ณภัย เอาถุงมาเทเอานะไปให้หมากินบ้างนะนะ ก็นึกว่าท่านอนุญาตแล้วก็เอางานแล้วงานเล่าก็เอาอยู่เรื่อยพอทีหลังมันจิตมันเกิดความเคยชิน ใจมันด้าน มันไม่อาย มันเดินหาเอาถ้วยอื่นด้วย อาตมารีบวางถ้วยลงเลยว่าเออเนี่ย มันไม่ได้แล้วนะ กิเลสมันเริ่มก่อตัวขึ้นมาจะกินหัวเราแย่แล้วนะเนี่ยนะวางถ้วยลงหลังจากนั้นอาตมาไม่เอาอะไรอีกเลย จบกันตรงนั้น เพราะมันคนเรามันฝึกอะไรมันฝึกแล้วมันจะค่อยๆขยับขยับขยับขึ้นมา โยมทุกคนนะที่เนี่ยคงจะเคยฝึก วัวเทียมเกียนฝึกควายไถนา จากฝึกยากๆต้องสองคนสามคนสามีภรรยาลูกช่วยกันช่วยกันต่อไปต่อมาก็เหลือแต่คนไถกับควาย และก็เป็นงานด้วย จิตเราก็เหมือนกันจำคำพูดอาตมาเมื่อสักครู่นี้ได้ไหมบอกว่า พอเจ็ดโมงห้าสิบมันปกติ พอแปดโมงปั๊บท้องมันมีอาการ น้ำลายมันเยอะ แต่มาถึงบอกว่าการแสดงธรรมะในช่วงเช้าๆเนี่ยมัน เป็นเวลาที่บีบคั้นอารมณ์คน พระก็ไม่ชอบ โยมก็ไม่ชอบ ต่อหน้าไม่ว่าอะไรหรอกแต่ออกไปไม่รู้เทศอะไรนานเหลือเกิน ส้มตรงส้มตำอะไรมัน บูดหมด ถามว่าจะเกิดขึ้นไหมความคิดตัวนี้ไม่จะเกิด นี่อารมณ์ตรงเนี้ยเขาถึงบอกว่า สภาวะการประพฤติปฏิบัติเนี่ยจึงเป็นการเฝ้าดูจิตตนเองอะไรที่มันเกิดขึ้นในเรื่องไม่ดี ก็ให้รู้ ถามว่าสลัดออกได้ไหม ยากหน่อย อาตมาก็ยาก ถามว่าทนได้ไหมทนได้ เพราะอะไร พระองค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอกว่าบรรดาฆราวาสญาติโยมทั้งหลายเนี่ยเขามี เพชรมีพลอย มีทองเป็นเครื่องประดับ แต่สมณะชีพราหมณ์นี่มีขันติความอดทนเป็นเครื่องประดับ โยมอยากเป็น สมณะชีพราหมณ์ไหม เป็นผู้ลอยบาป และการที่เราจะไปลอยบาปได้เนี่ยเราต้องเริ่มต้นจากความอดทนเนี่ยความอดทนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ อย่างนี้เราอดทนนะ เราเคยพูดกันมาเยอะนะ ตั้งแต่มาก็พูดอยู่บ้านก็พูด คำสุภาพไม่สุภาพคำหยาบคำละเอียดเราพูดกันมาเยอะแยะนะวันนี้มาอดทนดูใจตนเอง ดูการที่มันเกิดขึ้น ดูได้พิจารณาเพื่อเราจะ หาวิธีการที่จะสร้างวัดให้กับตนเอง เพราะแน่นอนอีกหน่อยเราก็เลิกและก็แยกย้ายกันกลับสู่ เคหสถานบ้านเรือน และทำอย่างไรถึงตรงนั้นจะมีวัดดังเช่นคำครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า พระเจ้าพระสงฆ์ผู้สิ้นอาสวะกิเลสแล้วไปอยู่ที่ดอนก็เป็นที่ลุ่ม ไปอยู่ที่ไหนก็ชุ่มชื่น มีสภาวะความรู้สึกร่มเย็น เราอยู่ในครอบครัวเราเรามีความร่มเย็นไหม เรามาอยู่ตรงนี้เราจะทำยังไงถึงจะนำข้อคิดเนี้ยไปปรับปรุง จิตใจเราดีให้เป็นจิตใจที่ร่มเย็น อาตมาเชื่อเหลือเกินว่าบางคนเนี่ยจะมาวัดลำบาก บางคนก็มาวัดง่าย บางคนเนี่ยมาวัดลำบากเพราะคนที่อยู่บ้าน ไม่เห็นชอบ การให้ภรรยามาวัด บางคนคนอยู่บ้านเห็นชอบจากการให้ภรรยามาวัด คนที่เห็นชอบด้วยกันน่ะมันก็เป็นบุญเป็นกุศลมาก็ง่าย กลับไปบ้านก็ง่าย แต่คนที่ไม่เห็นชอบด้วยกันเนี่ย พอกลับบ้านก็โดนพูดจา ทิ่มตำเสียดสีกันแหกกันแหนงเปลยเปลยให้รำคาญอยู่นั่นแหละ แต่มาว่าทุกคนอาจจะเคยมี ซึ่งมันเป็นเรื่องจริงที่ปกติมันจะเป็นอย่างนั้น เนี่ยสภาวะตรงนี้มันจะใช้ประโยชน์ในการที่เรามาฟังธรรมะเนี่ยเราจะไปใช้ตรงนั้นให้เกิดประโยชน์ระงับอารมณ์โทสะ ความโกรธ เห็นไหม มันไม่ได้นอนเนื่องอยู่ในจิตใจเราหรือมันไม่ใช่ฝังอยู่ในใจเราแต่มันเกิดขึ้นเพราะหูได้ยินเสียง ผ่านมาทางหูกระทบจิตใจ ชอบไม่ชอบ และส่วนมากมันก็จะไม่ชอบใครก็ไม่ชอบ อาตมาก็ไม่ชอบ คำด่า คำพูดส่อเสียด พูดทิ่มต่ำ และทีนี้ถ้าคนเราขาดสติโยมลองคิดดู ลองนึก ลองคิดดูว่าอะไรมันจะตามมา ทั้งครกทั้งสากทั้งหม้อ สารพัดอย่างที่มันจะตามมานี่คือ เหตุ การเกิดแห่งโทสะ นี่คือผลที่เกิดจากโทสะ แล้วต่อไปก็จับศาสตราวัตถุสิ่งของขึ้นมา ข่วงปาทุบตีกัน แล้วมันจะเดินยังไง เขาจึงพยายามอยากจะให้เรานี่รู้จักหลักของธรรมะ ซึ่งเราพัฒนาจากคนที่เข้าวัดโยมลองนึกดูไม่ใช่นะ ศาลาน้อยๆนี่ก็ดีอย่างหนึ่งอาตมาชอบ ศาลาหลังเล็กๆก็ดีอย่างหนึ่งมัน คนมันเหมือนเยอะมันมากขึ้นมากขึ้นแต่ถ้าศาลาหลังใหญ่ถ้าคนไม่เยอะจริงๆเนี่ยมันก็ดูโหวงเหวงอะไรยังไงชอบกล แต่พอศาลาหลังเล็กๆดิโอ้ดูแล้วมัน นั่งกันเป็นระเบียบเรียบร้อยใครจะพูดเสียงดังมันก็ได้ยินคนเราเนี่ย เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วมันก็มีความรู้สึกละอาย จิตที่มันอ่อนละมุมจิตที่ครวญแก่การงานมันจะรู้สึกละอาย คนเราเนี่ยโยม ถ้าหาความละอายไม่ได้ จะอยู่ในเพศสมมุติใดๆก็ตามทีเป็นคนดีได้ยาก มันต้องมีความละอาย ละอายในที่นี้คือละอายต่อการทำไม่ดีไม่งาม ละอายต่อการที่เราสมาทานไปแล้วเนี่ยนะ คนเรา ไม่เบียดเบียนกันทางกายวาจาใจ อย่างกรณีแบบนี้เรามานั่งสงบเนี่ยวาจาเราก็ไม่เบียดเบียนไม่สร้างความกระทึกคึกโคมไม่คึกขนอง รู้สึกเกรงอกเกรงใจว่าเออในสถานะตรงเนี้ยเราควรปฏิบัติตนอย่างไร อย่างเช่น คำสอนในทางพระพุทธศาสนาท่านตรัสไว้บอกว่า คนเรา ไม่ควรนิ่งเงียบเฉย เมื่อถึงคราวพูดก็พูดบ้าง แต่อย่าให้มากเกินไป ใครมีการพิจารณาอย่างนี้อยู่เนืองๆบุคคลนั้นจะอยู่เป็นสุข สุขยังไงสุขเพราะไม่ถูกกล่าวโทษ ไม่ถูกว่ากล่าวตักเตือน คนเราทั้งนั้นขนาดตัวเองผิดบางทีหยาบๆเนี่ย ผิดอยู่แล้วเนี่ยมีคนไปว่ากล่าวตักเตือนหน่อยไม่ชอบใจเนี่ยยังหยาบ ต่ำสุด ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งปุ๊บ โดนว่ากล่าวตักเตือนในขณะที่ตนเองทำผิดเนี่ย ไม่นึกโกรธ ไม่นึกเสียใจ ยินดีพอใจว่าเออเราผิดเนาะท่านถึงว่ากล่าวตักเตือนเรา แต่อีกบุคคลหนึ่งเนี่ยโยม ทำก็ทำไม่ผิด ทำอะไรก็ดีหมดแต่ถูกว่ากล่าวตักเตือนเนี่ย ยังอดทนได้เนี่ยพุทธเจ้าว่าเป็นดี ถึงดีแล้ว เราก็เหมือนกันบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายหลายครั้งและอาจจะเป็นวัดสุดท้ายในเทศกาล ฤดูกาลเข้าพรรษานี้ด้วยซ้ำไปว่า งานสังฆทาน คืองานที่เรามาเทกระจาดร่วมรวมกันว่าแบ่งปันกันจินนะนะ อย่าไปแบ่งปันกันเอา ถ้าแบ่งปันกันเอาวุ่นนะ ถ้าแบ่งปันกันจินนะสบายมันจะอยู่ตรงนี้การปฏิบัติมันต้องวัดกันไปทุกก้าวทุกก้าวทุกก้าวเดินนะ ยิ่งโดยเฉพาะการสภาวะการเกิดดับของจิตเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญคุมอารมณ์ตรงนี้ได้ไหม สติจึงเป็นเรื่องสำคัญ ไม่ใช่ว่าฉันจะเอาบุญแต่ตรงนี้ต้องนั่งฟังเทศเนี่ยฉันจะเอาบุญแต่ตอนเอามาเนี่ย แต่ตอนจะกลับฉันจะเป็นอะไรไม่รู้จักโลภะ ซึ่งนำพาจิตไปแม้ให้ภูเขาทองคำเป็น ลูกๆจิตนั้นก็ไม่รู้จักพอ ท้องทะเลมหาสมุทรไม่เคยอิ่มด้วยน้ำ ไฟไม่เคยพอด้วยเชื้อไฟชั้นใดจิตที่ถูกโลภะนำไปก็ชั้นนั้นเหมือนกัน ไม่รู้จักพอ เมื่อไม่รู้จักพอคนทุกคนที่อยู่ตรงเนี้ยสมมติว่าห้าสิบห้าสิบ ไม่รู้จักพอโยมจะคิดยังไง แม้ว่าเจ้าว่าจะจัดเตรียมแม่ครัวจะจัดเตรียมอาหารเต็มเป็นแถวยาวเหยียดก็ตามที มันไม่พอ ขนาดให้ภูเขาทองคำเป็นลูกๆมันยังไม่พอ เมื่อมันไม่พอแล้วเพราะอะไร เพราะคนไม่รู้จักสลัดโลภะออกจากจิตใจตนเอง เป็นทาสแห่งโลภะเช่นอย่างน้ำทะเลที่ไม่พอไม่อิ่มกับน้ำ ชั้นใดก็ชั้นนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้สติจึงเป็นเรื่องสำคัญ สติจึงเป็นเรื่องสำคัญ อะไรที่มันเกิดขึ้นอย่าไปเลี้ยงมันไว้ในสิ่งที่ไม่ดีปล่อยมันไป อย่าไปทำตามมันระงับไว้ใช้ความอดทน เพราะมันเป็นเครื่องประดับของสมณะชีพราหมณ์ และมันเป็นผลสำเร็จของธรรมทั้งปวงด้วยซ้ำ บางคนมีความเพียรมากนะ แต่ว่าความอดทนไม่พอความเพียรนั้นก็ไม่บรรลุถึงผล หรือถึงจุดหมายปลายทางได้ โดยเหตุนี้เราจึงต้องมีความอดทนโยมแม้ว่าท้องมันจะต้องการมันไม่มากคนกินไม่มากอาตมาเชื่อ อย่างโยมมื้อหนึ่งได้วันหนึ่งได้หลายมื้อเนี่ย มันกินได้ไม่มากหรอก แต่พระเนี่ยกินได้มากโยมจะสงสัยเวลาพระเอาใส่บาตรนะ เมื่อก่อนอาตมาก็บวชใหม่ๆก็อู้บาตรมัน ใหญ่มากนะ เอาอะไรเข้าไปก็กลัวแต่มันจะกินไม่หมดฉันไม่หมดอะนะ พอบวชมาหลายมากพรรษาขึ้นมากพรรษาขึ้นบาตรใบเดิมเล็กลง บาตรใบเดิม เล็กลงอ้าวมันเล็กได้ยังไงว่าใส่นิดใส่หน่อยเต็มแล้ว เพราะว่า อวัยวะในร่างกายเราก็เริ่มปรับตัวทุกอย่างในร่างกายเขาปรับตัวเพื่อความอยู่รอดทั้งนั้น เพราะพระฉันวันละมื้อพอวันละมื้อปุ๊บก็บรรจุมากหน่อย หลายปีเข้าหลายปีเข้ากระเพาะอาหารก็เริ่ม โตขึ้นยืดขึ้นโตขึ้นยืดขึ้นเอาอะไรใส่ไปหน่อยก็แน่นเข้าไป ใส่ไม่รู้จะเต็มแล้วทีเนี้ยนะ บางคนมองพระเอาไหมเออเยอะจังเนี่ย ฉันหมดหรือเปล่ามีคนดื้อตามดูพระฉันด้วยก็มีเอ๊ะสงสัยเอาไปเยอะจังเอาไปไหนวะคิดในใจนะเนี่ยกิจเป็นอกุศลแต่มาก็ขอบอกให้เราได้ทราบว่า อย่างโยมเนี่ย มื้อหนึ่งก็กินไม่เยอะเพราะโยมมีโอกาสเอาอยู่บ่อยๆอย่างพระเราเนี่ย ดีที่สุดในช่วงบ่ายช่วงเย็นก็บักสมอ นะ พอกินแล้วมันก็เปิดทวารนะโยมมันก็ลำบากเหมือนกันนะนะยิ่งเพลียยิ่งเนี่ยอะไรมันก็อร่อยหมดอ่ะเพราะความหิวที่มันเกิดขึ้นในจิตใจเรากว่าจะปกติได้เนี่ยโอ้ไม่รู้ว่ากี่ปีกี่พรรษา และเริ่มเป็นปกติเริ่มปกติเพราะ สภาพร่างกายมันเริ่มปรับปรุงปรับตัวเข้ากับสภาวะสิ่งแวดล้อม โดยเหตุเนี่ยบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายการที่เราได้มาฝึกปรือ ในเรื่องของการบริจาคทาน เพื่อจะพัฒนาสภาวะจิตใจของเราสู่ความเป็นบุคคลผู้เดินก็ไปหาเส้นชัยในหลักของพระพุทธศาสนา บางทีสิ่งที่เราคิดมันอาจจะไม่ใช่ สมัยก่อนก็เหมือนกันโอ้บวชมาใหม่ๆนั่งอยู่ท้าย พอครูบาอาจารย์รับ อาหารเข้าบาตรเสร็จท่านก็ ปรารภธรรมะให้โอวาท ให้กำลังใจญาติโยมที่ได้มาถวายกะปิจังหัน ไอ้เราก็คิดในใจ กูได้เป็นนางหัวแถวเบิ่งเด้ <laughs> เอาเขาใส่บาตรสิดึกกันโดดเบิ่งว่า <laughs> คิดนะ แต่พอบวชนานเข้านานเข้ามีโอกาสโดยธรรมธรรมชาตินะไม่ใช่เก่ง ไม่ใช่มีวิชาอาจหาอะไรแต่มันเป็นโดยธรรมชาติ บวชไม่สึกไอ้คนบวชรุ่นเดียวกันก็ขยายวัดไปอยู่โน่นสึกไปบ้างมรณภาพไปบ้างเราก็เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆไม่มีการชิงแชมป์เลื่อนโดยธรรมชาติ พอไปนั่งหัวแถวเพิ่งรู้ว่า ในสภาวะครูบาอาจารย์ที่ปฏิสันถานต้อนรับโยมตอนนั้นเป็นอย่างไร คำที่พูดจิตที่คิดตอนนั้น กูนั่งหัวแถวเบิ่งเด้กูสิเอาใส่บาตรดึกเบิ่ง ตีลังข้างเอาโลดว่าซั่นกลับไม่เป็นอย่างนั้น บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย กลับไม่เป็นอย่างนั้นต้องมีการปรารภต้องมีการพูดคุยต้องมีการแนะกันบ้างเป็นบางโอกาส บางโอกาสก็ลืม เหมือนหน้านอนหนาวมีหลวงพ่อองค์หนึ่ง อยู่องค์เดียว เพราะ พอออกหน้าหนาวพ้นพรรษาหน้าลมหนาวโชยมาปลาก็เยอะญาติโยมก็อยากจะให้หลวงพ่อได้ฉันต้มปลาอร่อยอร่อยสักหน่อยหนึ่ง ก็ต้มปลาหม้อ ไป โอ้หอม ร้อนๆนะโยม ดูปลาในหม้อเนี่ย ฝานเป็นแว่นปลาช่อนเท่าฝ่ามือเนี่ยโยม น้ำมันขึ้นยังกับแดดโดนหน้าโยมครีมมันย้อยนะ <laughs> เออเออหลวงพ่อก็มึงวันนี้จะกินร้อนๆสักหน่อยหนึ่งคิดในใจแกก็ รับปกติก็ถวายข้าวก่อนนะเนาะ มีข้าวเหนียวถวายแกก็ปั้นกลมๆเท่ากับ รู้จักไหม หัวสุนัขนะ เออขนาดนั้นแหละหัวหมานะ ภาวนาแล้ว วิสัชนาเกิดขึ้น เอาปั้นข้าวเหนียวกลมๆแล้วติดข้างบาตรไว้ เดี๋ยวทีนี้ก็ตักต้มปลาช่อนตัวใหญ่ๆใส่ ในก้นบาตร ด้วยความเคยชินโยมพอรับเสร็จ จะ ซดน้ำต้มปลาร้อนๆสักหน่อยหนึ่งสภาวะตอนนั้นจิตลืมต้อง พูดจาปาใสทักทายกันเป็นเรื่องธรรมดาถามข่าว ก็เอา ผ้าเช็ดมือเช็ดปากปิดปากบาตรไว้ ก็ถามข่าว ป้าคนนั้นยายคนนี้เกี่ยวข้าวเสร็จหรือยังเป็นยังไงหลานมาช่วยไหม คุยเพลินลืมว่าอยากซดน้ำต้มปลาร้อนๆพอมันเป็นปฏิกิริยาระหว่างข้าวเหนียวกับไอน้ำร้อน ซ้ำคนที่สั่งกัน เพ่พังปันข้าวเหนียวถือกน้ำฟังเสียงดัง จุ๋ม น้ำข้าวเหนียวมันหยดลงใส่น้ำแกงดังจุ๋มหลดหลวงพ่อก็ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง กลัว กลัวไม่ได้น้ำร้อนๆอาตมาก็คงจะ พูดได้แค่นี้นะ ให้เราเก็บไปคิดอะไรที่มันทำนานๆมันเคยชินก็ ชินในเรื่องไม่ดีก็ลดละลง อะไรที่มันยังเป็นเรื่องใหม่อยู่ คิดแล้วมันพอจะเป็นประโยชน์กับการดำเนินชีวิตของพวกเรา ซึ่งมีจิตเป็น ผู้ ผู้มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา ก็ฝากไว้ เริ่มกันแต่ตรงนี้นะเริ่มกันศาสนพิธีตรงนี้เริ่มตั้งแต่ตักอาหารเริ่มแต่กินคิดตั้งแต่เริ่มต้นที่เราจะเตรียมตัวมาตรงนี้ว่าเรามาบริจาคทาน เมื่อถึงโต๊ะอาหารอย่าคิดใหม่ไม่เอานะเรามาเอาไม่ได้นะ คิดใหม่ให้เป็นบริจาคทานไปจนจบงาน แล้วเราก็จะเป็นบุคคลผู้ชนะตนเอง ชนะคนอื่นหมื่นแสนหน สู้ ชนะตนหนเดียวไม่ได้เจริญพร